300 2ตัว500คือปีเก่าหมดเลยเพื่อนๆดูดิ300เหรอ เมื่อกี้ถามเขาบอก500อันนี้300แล้วฮะโอเคครับ โหแต่ร้านนี้คือเสื้อแบบสภาพดีทุกตัวเลยอะ เชี่ยอย่างโหด
ผมให้พี่คนเดียวเลยนะทั้งงานเนี่ยน่าจะมีประมาณ 45,000 คน
45,000 คนผมเป็นหนึ่งเดียวใน 45,000 คน
ใช่ หนึ่งเดียวใน 45,000 คน
3ตัว500ใช่ป่ะพี่เจ็ดเท่เป็นไงผมมีงบ500พี่ สวัสดีครับเพื่อนๆ Xenxold ครับตอนนี้ผมอยู่ Vintage Never Die นะครับวันนี้นะครับผมจะเอาเงินทอนนะครับที่ได้จากการกินข้าวนะครับเรามาดูกันว่า500 บาทนี้นะครับในงาน Vintage Never Die นะครับเสื้อวินเทจระดับประเทศนะครับ500 บาทเชี่ยเงินทอนกูจะได้อะไรในงานเนี่ยเราไปดูกันนะครับสำหรับสายประหยัดนะครับห้ามพลาดเลยคลิปนี้ บนลงบนราวเนี่ยเราจะไม่ยุ่งเลยจะไปคุยกองอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆไป ลุยฮะ คือต้องบอกก่อนว่า500นี่คือหักไม่เกี่ยวค่าบัตรเข้านะครับค่าบัตรเข้า250ถ้าเกิดหักจาก250อีกกูไม่เหลืออะไรแล้วอันนี้คือ500กับ250เป็น750นะครับแต่ว่างบเราวันนี้500นะครับเราจะไล่เป็นล็อกๆเลย เราจะหาแบบร้านที่มีให้คุยนะครับเพื่อนๆเราจะไปคุยของดีกันผมว่ามันต้องแบบมีบ้างแหละหลุดๆอ่ะ เห็นป่ะ นี่ถ้าผมซื้อราวนี้ก็คือหมดละ500อันนี้คือ500ทุกตัวใช่ไหมครับ500นี่คือจะเป็นงานค้าๆใช่ไหมพี่ เป็นปีใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ หรือว่าปีเก่าก็มี พอดีทางบ้านให้มาแค่500ครับ โจทย์มีเท่านี้ครับ ก็เลยต้อง เฮ้ยแต่ว่าเฟี้ยวอ่ะโอ้โหทางกูเลยเนี่ยเฟดเนี่ย เฮ้ยซื้อตัวนี้แล้วกลับบ้านเลย400เหรอคือเหลือให้ผมทอน100ค่ากลับบ้านใช่ป่ะ เฮ้ยตัวนี้ดีเลยเพื่อนเชี่ย คืออยากได้เลยตัวเนี้ยแต่ว่าคอนเทนต์มันสั้นไปอ่ะเอาไงดีวะ เฮียเสือกไปเจอร้านแรกด้วยชิบหายละ ไม่มี time air ให้ on เลย เต็มที่ได้เท่าไหร่นะ
400
250ไม่ได้ใช่ปะ
มันเซลล์จากราคาอื่นมา
เฮ้ยแล้วอันนี้คือแบบโอ้โหอันนี้คือเฟี้ยวจริงอะเนี่ยเพื่อนๆแล้วคือประเด็นแม่งเป็นตะเข็บเดี่ยวด้วยไง ถ้ารอแบบ จนถึงตอนท้ายยังอยู่ปะ แต่ผมทำเพื่อนๆนะเดี๋ยวไม่มีเนื้อหาออนเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นก่อนขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมกลับมา อุ้ยอันนี้ดีกว่าอีกอันนี้3ตัว500ใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ
เจ็ดเท่เป็นไงผมมีงบ500พี่โจทย์ได้มา500ครับทางบ้านให้มา500ครับ
สับให้พังเลยฮะ
อันนี้ไม่เป็นงานแบบงานใหม่อนิเมะล้วน
ฝั่งนั้น350 3ตัวพันครับ
อ๋อ350 3ตัวพันแล้วฝั่งนั้นก็เป็นพวกงานรวมๆ mix
ใช่เป็นวินเทจครับแล้วก็ข้างหลังเป็นรวม
อ๋อเหรอเฮ้ยผมเอาอันนี้ดีกว่า ใครว่า Vintage Never Die มีแต่ของแพงนะฮะไม่จริงนะครับของถูกก็มีนะพี่นะ ของหลุดๆก็มีนะครับโอ้โหผมบอกเลยนะครับครั้งหน้าถ้าจัดนะเพื่อนๆที่แบบสายประหยัดอะไรอย่างเงี้ยมาได้นะครับอย่าไปคิดว่าแบบที่งานแบบระดับประเทศอาจจะมีแต่ของแพงๆไม่จริงนะเพื่อนๆดูดิ เนี่ย350เฮ้ยตัวนี้ก็ดีนะเนี่ย เชี่ยเพิ่ง2 ล้านเนี่ยเดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ on อีกแล้ว โอ้ยตัวนี้ก็ดี เฟี้ยวเลย ปีเก่าด้วย แจม ยังไงล่ะทีนี้กู เครียดว่ะเก็บไว้ก่อน ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมเดินกลับมา เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย ตัวนี้ก็สวยครับ แม่งเกินศูนย์เกินมาตัวหนึ่งเพื่อนๆ แต่เราต้องแบบนี้300คือใจผมแม่งอยู่ร้านแรกแล้วไงเพื่อนๆ 300 2ตัว500โหนี่คือวินเทจหมดเลยนะ คือปีเก่าหมดเลยเพื่อนๆดูดิ เอโด คิดถูกแล้ว นี่ตัวนี้ก็สวยอ่ะ มีเลยนิดหน่อยแต่แบบ300 2ตัว500ถ้าซื้อร้านนี้เราจะได้2ตัวเพื่อนๆ เฮ้ยแบงค์หายป่าวะอ๋อยังอยู่ดี โหโอเคเลยอ่ะ มา โอ้ยไอ้เหี้ยนี้12,000เพื่อน ตาดีซะด้วย โอ้ไมรินแมนสันน่ะ อันนี้ก็สวย โอ้แต่ร้านนี้คือเสื้อแบบสภาพดีทุกตัวเลยอะ เชี่ยอย่างโหด ป่ะเราไปดูกันต่อครับเพื่อนๆ ผมเจอขุมสมบัตินะครับเขากำลังคุยกันอยู่เลยเขาบอกเพิ่งเปิดกระสอบนะครับแต่ว่าตัวละ500เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยเคลียร์ดูเพื่อนๆว่าแบบมีอะไรบ้างนะครับ
ยอมแล้วยอมแล้ว ไม่เปิดแบบนี้
300เหรอ เมื่อกี้ถามเขาบอก500อันนี้300แล้วโอเคครับ
ตามสไตล์ ตามสไตล์งานใหม่ โอ้ได้กระเป๋าด้วยอ่ะ กูว่ากลัวกระเป๋ามาหายไปนะ
งานใหม่เอาดู งานใหม่เยอะเพื่อน คือต้องบอกว่ามันจะมีแบบหลายๆร้านอ่ะเพื่อนๆนึกภาพออกปะที่แบบ ที่ sale 200 300อย่างเงี้ยมันเป็นงานใหม่เว้ยแต่มันจะมีบางร้านที่แบบใจป้ำก็คือเอาวินเทจอะเอามาปีเก่ามาแบบเซลล์อย่างเมื่อกี้250 2 300 2ตัว500อย่างเงี้ยคือเราต้องหาร้านอย่างเงี้ยเยอะเว้ยเพื่อนๆเพื่อจะได้แบบเป็นตัวเลือกให้เราอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปหากันเนี่ยอย่างเงี้ยให้ขอดูก่อน แต่อันนี้ก็เป็นแบบงานใหม่นะเห็นปะมันจะเป็นสกรีนคออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเป็นงานใหม่ปะ ผ่านไปแล้ว2ล็อกนะครับผมก็ยังรักเดียวใจเดียวอยู่ที่ร้านแรกนะครับแต่เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนเนี่ยมันจะมีฝั่งโน้นอีกนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าคือ500ผมบอกตรงเลยได้ไม่เยอะหรอกเพื่อนๆเต็มที่2-3ตัว3ตัวนี่คือแบบ3ตัวคือเชี่ยมึงเก่งมากนะถ้า3ตัวเนี่ย ผมให้แบบ2ตัวแต่ใจผมว่าคือตัวเดียวจบเลย คือตัวแรกเมื่อกี้เชี่ยตัวนี้คือสวยจริงดูดิ เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย3,500ตัวนี้คือสวยจริง คือตัวแรกใกล้เคียงสุดละจริงความรู้สึกผมคือตัวแรกอะ ตัวแรกคือได้แล้วแม่งเป็นตะเข็บเดี่ยวด้วย ตัวนี้ก็ดี 3,500ฮาเล่ นี่ครับเพื่อนๆเห็นป่ะนี่อันนี้คืออย่างเก่งเลยนะ3ตัว500นี่คือเก่งมากแล้ว เรามาคุยกันอีกแล้วครับ อันนี้ก็คุยเหมือนกันนะครับแต่ว่า ราคาจะตามป้ายเพื่อนๆ
ราคาลดได้นะพี่
เกินเราครับเกินงบเราครับเกินเงินทอนของเราเพื่อนๆ เจอแล้วครับเพื่อนๆอันนี้โอ้โหมหาสมุทรเสื้อมือสอง อันนี้เขาคัดตัวเท่าไหร่ แล้วแต่ใช่ป่ะ
พี่จะบอกนะ1,200
อ๋อ1,200ทุกตัว อ๋อ
ว่าเข้าใจนี่ว่าแม็ก1,200
แต่เริ่มอันนี้คือเริ่ม1,200เหรอ
น่าจะ1,200แต่ไม่แน่ใจว่าต่อได้ไหม
อ๋อ แต่ผมว่าครั้งนี้คือแบบเงียบมากเลยคนน้อยมากเลยขนาดวันนี้วันสุดท้ายนะ ครั้งแรกกับสองครั้งที่แล้วที่เรามาถ่ายคือคนแน่นมากร้านแน่นมากอันนี้คือแบบ เงียบเหงาๆนะครับ นี่นะครับผมเจอแบบน้อง FC ช่องของเราเว้ยคนแรกที่เดินมาทักผมแบบโอ้โหไม่รู้ว่าผมจะดีใจหรือน้องดีใจ
FC จาน FC จาน
วันนี้แบบแล้วดูน้องมาซื้อน้องบอกว่าจากที่คุยกันหลังกล้องเมื่อกี้คือน้องบอกว่าเนี้ยคือเสื้อที่แบบ เกิน5,000ที่แพง
เดือน 5,000ตัวแรกครับปกติแม่ไม่ซื้อ
แม่ไม่ซื้อให้ปกติจะใส่เสื้อแบบราคาประมาณ
แม่ไม่ซื้อ ใส่เสื้อแบรนด์ครับเสื้อแบรนด์แม่ไม่ได้ละไอ้เหี้ยเอาเสื้อเหี้ยอะไรมาแบบผีหลอกเลยผีหลอก
อันนี้คือตัวแรกที่แพงที่สุด
ตัวแรกครับพี่
แล้วดูงบกูอะไอ้เหี้ย500แล้วดูงบน้อง นะครับผมยังไงขอบคุณน้องมากๆเลยที่แบบ
ครับพี่
ขอบคุณจริงๆที่ติดตามขอบคุณจริงๆเฮ้ยไว้เจอกันน้องไว้เจอกัน
ครับผม
อยู่แถวไหน
อยู่สมุทรปราการครับผม
โอ้โหมาไกลแต่ปกติเห็นพี่จาก YouTube ใช่ปะ
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับเมื่อกี้เจอ
เอาครับผม
FC ไปกูลืมคอนเทนต์กูเลยไอ้เหี้ยเห็นเสื้อ FC แล้วท้อเหลือเกิน สวัสดีครับ มีกองไหนเซลไหมครับพี่
นี่ครับเรา
<laughs> กองเซล
ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับตัวละ400 บาท3ตัว 1,000 บาท
นี่เป็นไงเพื่อนๆเราต้องแบบนี้แหละงบเรามีเท่านี้ครับ
ซื้อได้เลยครับ
อันนี้เป็นงานพวกไหนรวมๆ
รวมๆหมดเลยครับทั้งงานเก่างานใหม่แต่
เก่าก็มีด้วย
มีครับมีเยอะเลยต้องรื้อให้ดีเพราะว่ามันมีราคาสุดๆซ่อนอยู่
จริงปะเนี่ย
จริงๆครับผมปนๆมาไว้เนี่ย ครับเอลวิสอะไรอย่างเงี้ย400ครับด้านในรื้อได้เลยเดี๋ยว
เอ้าผมเจอเบฟป่ะเพื่อนๆ เบฟแท้นะครับ เดินได้เดี่ยวครับถ้าเป็นเบฟอะของแท้เพื่อนๆจำไว้เลยถ้าเกิดเป็นเบฟของจริงอะจะเดินตะเข็บเดี่ยวเพื่อนๆถ้าเกิดไปเจอตะเข็บคู่นี่แบบคิดไว้ก่อนเลยว่าปลอมแต่เนี้ยเป็นแบบ เบฟตะเข็บเดี่ยวว่ะ ราคาดีอะ เข้ามาเลือกชมได้ครับพี่
มาดูด้านในได้เลยนะครับ
เอ้าเจอแทสมาเนียก็มา
เกมเหรอครับ12,000ครับ
แต่อันนี้มันปีใหม่
ใช่ครับอยากลองเอาลงมาดูได้นะ
คือใจก็ยังอยู่ร้านแรกอยู่นะจริงๆป่ะ ไฮนิเก้น จริงๆตัวนี้ก็แบบใส่แบบเฟี้ยวๆอยู่นะ ที่เดินขึ้นเหนือลงใต้ตะวันออกตะวันตกแล้วนะครับผมก็สรุปได้ว่า กูกลับไปร้านแรก เพื่ออ้าวนี่ไงพอดีเลยถึงพอดีเลย เอานี่ร้านพี่เหรอ โอ้โหเพิ่งไปถ่ายมาครับแต่คลิปยังไม่ออนนะครับโอ้โหแล้วจังหวะได้ด้วย ร้านแรกที่ผมถูกใจคือเสื้อร้านพี่เขานี่เองนะครับ โอ้โหอย่างนี้ได้ราคาพิเศษอีกนะเพื่อนๆนี่คือบังคับเลยนะบังคับออกกล้อง อย่าบอกนะว่าขายไปแล้วเมื่อกี้ ยังอยู่ เฮ้ยใช่ป่าวะ
ใช่ไหม
ใช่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 
เอลมา ทริปลอนดอน9
นี่นะครับเจ้าของร้านนะครับจริงๆจะมีคลิปกับพี่เขาที่จะออนนะแต่ว่า ผมน่าจะออนคลิปนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวคลิปของพี่เนี่ยอีกอาทิตย์ถัดไปนะครับ แล้ววันนี้พี่ใส่อะไรมาครับเนี่ย
ผมใส่เสื้อมาริลีนมอนโร
ใส่เสื้อครับถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่ครับ เสื้อมาริลีนมอนโรมอนโร คนทุกคนรู้จักแหละใช่ไหมล่ะใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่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 
แต่ว่ามันเป็นงาน
โต้
hand print ปี
พี่เปียก แจกโปสเตอร์หน้าเวที
1980
โอ
พี่
้
ใช่ครับ
ย
โต้พี่เปียกครับแจกโปสเตอร์หน้าเวทีครับ
1980 เป็น ลายนี้นะครับ ถ้าพี่หารูปเจอเดี๋ยวส่งรูปให้
ใครอยากได้โปสเตอร์เข้าหน้าเวทีเลยนะครับ
เฟรดดี้เมอร์คิวรีที่เป็น นักร้องนำของวงควีนอ่ะใส่เล่นคอนเสิร์ต
วงควีนวงควีนใช่
ใช่ครับในปี 90 เขาใส่ลายนี้เลย และมีอยู่ใน MV เพลงเขาด้วย ใช่ครับ รุ่นนี้เลยรุ่นเดียวกันเลยครับ
ซึ่งตัวนี้นะครับพี่เขาจะให้ผมยืมไปใส่นะ
จากหวานซิทคอมเลย
พี่เขาบอกว่าเห็นน้องแบบรู้จักการมาถ่ายที่ร้านอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจากนี่ดูป้ายครับเซลล์500นะครับพี่เขาให้จาก300แต่ผมเนี่ย คือเหมือนแบบกดขี่ข่มเหงพี่เขาอีกผมบอกว่าขอ2ตัว500ได้ไหม แต่ให้พี่เขาตัดสินใจก่อนพี่เขาบอกว่า2ตัว500มึงมากองนี้เลย
<laughs> ใช่
มึงมาแล้ว
ใช่เลยครับ
แต่ถ้าอันนี้ก็คือ2ตัว600เนาะ
ได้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 ครับได้ผมให้พี่คนเดียวเลยนะทั้งงานเนี่ยน่าจะมีประมาณ45,000
ใช่ป่ะ
คน
45,000 คนผมเป็นหนึ่งเดียวใน 45,000 คน
ใช่ครับ หนึ่งเดียวใน 45,000 คน
สรุปของดราม่าชีวิตเอาเงินทอนมา Vintage Never Die นะครับโอเคผมซื้อตัวนี้แหละพี่เขาบอกว่า1ใน 45,000 คนที่มาในงานให้ผมคนเดียว300 บาท
ขอบคุณครับ
จ่ายตังค์ครับพี่ เชี่ย ได้เสื้อวินเทจปีเก่า300เพื่อนๆผมบอกเลยนะว่า Vintage Never Die ครั้งหน้าใครงบน้อยอ่ะมาได้เลยนะครับมีงานแบบ หลุดๆราคาแบบหลักร้อยเยอะเพื่อนๆนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ฝากร้านพี่เขาด้วยนะครับผมอีกทีนึงพี่ฝากร้านหน่อย
ฝากร้านใน IG ด้วยครับ Real Tea Shop ครับ
โอเคครับผมวันนี้ลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ xenxold ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ